สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ใครเอ่ย มัวแต่อู้งานไปเล่นกับพ่ออยู่ วันนี้มาทำอะไรครับ นะพี่น้องคันว่าท้ายกล้องพี่น้องมึงเนาะ คันว่าท้ายกล้องน้องรู้จักเลย มันสิมันย่างเซ้ยเลยเห็นบ่ล่ะ ว่าท้ายกล้องนี่รู้เลยวันดอก สวัสดีเลยครับพี่น้อง เอานี่ลูกอ่ะ นี่ นี่อ่ะ นี่นี่นี่น้ำเลย เราไม่ลองขึ้นชิมมัน เอาเห็นยังเอา ส่วนได้ป่ะ ดึงเสื้อผ้าแม่ได้ป่ะ อันนี้บอนพ่อเลยนี่พี่น้อง บอนเพิ่นน่ะอยู่ทางนอกกับแม่ ของพ่อก็สิหกแน่เด้อครับ <laughs> บอนพ่อ เฮ็ดหยังมือถือนะ อันนั้น อันนี้ อันนี้ เฮ้ย ทำเป็นสิเล่นมือถือ นั่น โทรศัพท์เล่นพี่น้อง รู้เรื่องหมด แบบเพิ่นเคยเห็นอันแม่เพิ่นเฮ็ด บอนพ่อก็สิหกๆแน่เลยพี่น้อง มายันสั้นเพิ่นก็ได้ เอา เบิ่ง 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 เหยียบยังคอมพ่อบัดนี้ คนอยู่บ่เป็นลูกพี่น้อง ว่านเห็นว่ามันฮ้องแล้ว เห็นว่าน่ะ สิเหยียบมันหยัง มันสิฮ้างเด้อ เด้อ เจ้าของหนักบ่หนักก็ได้ โอ้ โต เหยียบโน้ตบุ๊กเลย โน้ตบุ๊กคันได้ปิดเครื่องซ้ำ นั่น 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 เออ สั่งอยู่บ่เป็นเนาะ สาวอันนี้เนาะ วัน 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 เอานี่ เอาเล่นเมาส์นำเนี่ย นี่ กินมังกะ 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 มังกะ มังกะ วัน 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 ไอ้ใสมีของวงจรเด้อเจ้า มีของวงจรเด้อเจ้า เอาขึ้นไปอีก เอ้ย เบิ่งความตาสั่ง ว่าแต่ว่าเสียงคอมพอเขาได้ปิดอยู่บ่ล่ะ เอาหักแตกพอดี หนักก็หนัก 10 กว่าโล เอา เบิ่ง ไปเดือดร้อนอิหยังกับมัน ไปมาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ เอา จะขึ้นอีกเด้อวันนี้ คนนี้ยังบ่รู้เลย เอาลุกขึ้น เอาลุกได้บ่ น้ำตก <laughs> สวัสดีจ้า พ้อกันที่สวยหัวหน้าเด้อพี่น้อง อยู่ในบ่อนครับผม จ๊ะเอ๋ นั่นเฮ็ดหยังวะนี่ เฮ็ดหยังวะนี่ อันนี้มาเล่นขดใส่พ่อ ขอโทษเด้อพี่น้อง หน้าคันได้สวยครับผม เดี๋ยวสิอาบน้ำ ถ่ายคลิปนี้แล้วก็สิอาบน้ำ เจอกันอากาศดีๆ ตอนเช้า เอานั่นนะ ลงไปยังวะนี่ เอา คนมึนเนาะ สวัสดีจ้า <laughs> พบกันใหม่คลิปหน้าครับ